ทางขวามือของผมคือ ทางที่เรา เดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ และส่วนทางซ้ายมือของผมคือ จุดสูงสุดของผาหัวสิงและเป็นจุดสูงสุดของดอยม่อนจองด้วยนะฮะ